สวัสดีครับ พบกับผมหลิวพิณซิ่งอีกแล้วนะครับมื้อนี้ กสิมาต่อลายพิณให้คือเก่าครับต่อลายลำเพลินนะครับ เป็นท่อนที่3นะครับต่อจากท่อน1ท่อน2ที่ผมเล่นใส่คลิปไว้ ในอีก EP 1 EP 2นะครับอันนี้ก็เป็น ท่อนที่3มาต่อให้กันนะครับ คือเก่าครับเล่นให้เบิ่งซ่าๆคือเก่ากะสิทวน ลาย1 2ท่อน1ท่อน2เมื่อกี้ผมเรียนให้เบิ่งเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมเรียนให้เบิ่งนี่เป็นท่อน1กับท่อน2นะครับต่อไปก็สิเป็น ท่อนที่3ท่อนที่3นะครับเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งก่อนนะครับ เล่นทำนองเร็วให้เบิ่งแล้วก็มาเล่นช้าๆให้เบิ่งคือเก่าครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผมท่อนที่3นะครับ ครับผมนี่คือท่อนที่3นะครับเอาประมาณนี้พอ บ่สั้นบ่ยาวปานใดพอจำได้พอแกะได้นะครับ บัดนี้ผมมีเล่นช้าๆให้เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้ ท่อนที่3เนาะเห็นชัดอยู่เนาะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ ท่อนนี้ใส่นิ้วเขี้ยวครับ ก็จะได้เสียงประมาณนี้ ต่อจากท่อน2นะผมลองต่อจากท่อนที่2ให้เบิ่งนะครับว่าท่อนที่2เล่นฮอดไสแล้วต่อแล้วก็เฮามาต่อท่อนที่3เลยนะครับ นี่ท่อนที่2ท่อน3 ครับผม ท่อนที่3ต่อแบบนี้เลย นะต่อไปก็จะเป็นท่อนที่4ไปเรื่อยๆครับแต่อันนี้ผมเรียนให้ทีละนิดทีละหน่อยคือเก่าครับ เพื่อ ที่เฮาสิ บ่ลืมที่บ่ได้สับสนในลายนะครับเอาท่อนที่1เล่นติดปุ๊บมาแก้ท่อนที่2เอาไปต่อกับท่อนที่1แล้วก็มาเอาท่อนที่3นะครับไปต่อกับท่อนที่1 2มันก็จะเข้าใจง่ายๆเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมสิลองเล่นตั้งแต่ลายที่ ตอนที่1แล้วก็มาท่อน2ท่อน3ต่อกันนะครับว่าจะเล่นมันสิเป็นประมาณใดนะครับผม ไปเลยครับ ครับผมประมาณนี้ครับ1 2 3มาต่อกัน ต่อไปก็จะเป็น ท่อนที่4นะครับ ท่อนที่4แต่ผมก็สิมาเล่นต่อหลังจากคลิปนี้นะครับผมเล่นให้แค่นี้ก่อน เข้าใจกันทีละนิดหน่อยพอครับผม เดี๋ยวมันความจำมันสิเต็มก่อน <laughs> คือถ้าเล่นไปหลายๆแล้วมันสิสับสนนะครับ คันเล่นทีละส่ำนี้อ่ะมันก็ กำลังดีบ่น้อยบ่หลายปานใด ครับผมเอาทวนอีกรอบครับ ท่อนที่3นะครับท่อนที่3ขึ้นตอน4ได้ป่ะเนี่ย ประมาณนี้ครับตอน4ก็จะขึ้นไป แต่มื้อนี้เรียนฮอดตอน3ก่อนเอาทีละหน่อยนะครับผม ครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามกดติดตามช่องกด Subscribe นะครับผมเพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเพราะว่าผมก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปแบ่งปันต่อไปนะครับผม ครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ